สิ่งที่ควรรู้ก่อนซื้อ Vivo V19 มือถือสเปคดุกล้องเทพ กับ Snapdragon 712 และกล้องหน้าถึง 2 ตัว 32 ล้านพิกเซล ส่วนสิ่งที่เราควรที่จะรู้ก่อนซื้อ Vivo V19 ที่เตรียมเปิดตัวในไทยเร็วๆนี้จะมีอะไรกันบ้าง เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปดูคลิปวิดีโอนี้พร้อมๆกันเลยครับ กับผมนายแฟม Let's go Vivo V19 ครับ รุ่นที่ต่อยอดมาจากตัว Vivo V17 ครับ ที่เปิดตัวล่าสุดอย่างเป็นทางการแล้วเรียบร้อยครับ ที่เป็นเวอร์ชันของ global นะครับ ส่วนที่จะเข้าไทยจะเป็นเวอร์ชันอะไร เราก็ต้องมารอติดตามกันอีกทีนึงครับ แต่ว่าในด้านของสเปคเนี่ยน่าจะไม่ต่างกันมาก งั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูเลยดีกว่าว่า vivo V19 รุ่นเวอร์ชัน global เนี่ยจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง เริ่มต้นที่ในเรื่องของหน้าจอและการดีไซน์ครับโดย V19 รุ่นนี้ครับจะมาพร้อมกับขนาดหน้าจอ 6.44 นิ้ว ความละเอียดหน้าจอเป็น Full HD Plus ครับ แล้วก็เลือกใช้ชิปหน้าจอเป็น Super AMOLED พร้อมค่า DCI-P3 ให้มาถึง 100% กันไปเลยทีเดียวครับ แน่นอนครับว่าการที่ให้ค่ามาถึงขนาดนี้ครับ สีสันต่างๆ สีสันจอที่ออกมา หรือแม้กระทั่งความคมชัดของภาพครับ แน่นอนว่าได้อรรถรสในการดูพวกนี้แน่นอน หรือเอาง่ายๆก็คือเหมาะสำหรับคนที่ชอบการดูสื่อดูคอนเทนต์ดูซีรีส์มากครับ เพราะว่าจอเนี่ยสวยมาก และแน่นอนครับตัวนี้มาพร้อมการดีไซน์ที่เป็นกล้องหน้าแบบเจาะรู แต่เป็นเจาะรูไว้ 2 ตัวครับ ลักษณะเนี่ยจะอยู่ที่มุมขวาบนนะครับ ก็ถือว่าเป็นการดีไซน์ที่ดูแปลกครับ แต่ว่าก็ได้ในด้านของอัตราส่วนหน้าจอเพิ่มมากขึ้นอยู่พอสมควรครับ ส่วนในด้านการดีไซน์ด้านหลังครับ เราจะเห็นได้ว่าตัวนี้ก็จะดีไซน์ที่น่าจะเป็นยุคสมัยนี้แล้วครับ ก็คือทรงที่เป็นแบบสี่เหลี่ยมนิดนึงครับ แต่จะเป็นแบบผืนผ้านะครับ ไม่รู้ว่าไปได้แรงบันดาลใจมาจากไหนนะฮะ โอเค ส่วนในเรื่องของพอร์ตการเชื่อมต่อก็จะเป็นตัว USB Type C แน่นอนครับ แจ็ครูหูฟัง 3.5 ยังมีมาให้เหมือนเดิมนะ ไม่ได้ตัดทิ้ง Bluetooth เป็นเวอร์ชัน 5.0 ครับ การรองรับต่างๆ มีมาให้ครบ ส่วนในด้านของระบบเซ็นเซอร์จะเป็นการสแกนลายนิ้วมือใต้หน้าจอครับ แล้วก็จดจำใบหน้า น้ำหนักตัวเครื่องเนี่ยถือว่าเบาอยู่พอสมควรครับ 186.5 กรัมครับ ถือว่าเบามากนะ แล้วก็จับถือได้สบายมาก ส่วนในด้านการทำงานแน่นอนครับ รุ่นนี้พร้อมรันด้วยระบบปฏิบัติการ Android 10 ครับ พร้อมครอบทับด้วย FunTouch เวอร์ชัน 10.0 ส่วน CPU ก็เลือกใช้เป็นตัวแรงเลยครับ Qualcomm Snapdragon 712 Octa Core ครับ ตัวนี้ผลิตด้วยสถาปัตยกรรม 10 นาโนเมตรครับ ถือว่าอยู่ในงบที่ถือว่าให้ CPU มาแรงอยู่พอสมควรนะ แน่นอนครับว่าตัวนี้เล่นเกมได้ดีอยู่แล้วครับ เรื่องการเล่นเกม การจัดการระบายความร้อนก็ถือว่าทำได้ดีนะ ไม่ได้ถึงกับขี้เหร่ไปเลย แล้วก็เอาจริง ๆ ดูแล้วก็ไม่น่าจะเน้นในด้านของการเล่นเกมมากครับ แต่การที่ให้ CPU มาเป็นตัวนี้ก็ถือว่าอ่ะเล่นเกมได้ครับ เล่นเกมดีด้วยนะ Snap 712 นะครับ และที่สำคัญคืออาจจะเหมาะสำหรับคนท่องโซเชียลครับ ดูหนังดูซีรีส์หรือการเลื่อนฟีด Facebook ก็จะถือว่าทำได้ลื่นพอสมควรครับ และสิ่งหนึ่งที่ทำให้มันดีขึ้นก็อย่างเช่นตัว GPU ครับ ตัวนี้ก็เลือกใช้เป็น Adreno 616 แล้วก็ความเร็วก็อยู่ที่ประมาณ 2.3 GHz ด้วย และที่สำคัญตัวนี้ครับเลือกใช้ ROM เป็นแบบ UFS 2.1 แน่นอนครับ ได้ในด้านของความเสถียรของ ROM ที่มากขึ้นแน่นอน และ ROM เนี่ยมีให้เลือกอยู่ที่ 128 กิกแล้วก็ 256 กิกด้วยครับ ส่วนแรมเนี่ยเริ่มต้นตัวเดียวเลยครับ8 GB ส่วนในด้านของถาดใส่ซิมตัวนี้ก็สามารถใส่ micro SD card ได้ครับ เป็นแบบ triple slot และไม่พูดไม่ได้ครับ vivo ไม่ค่อยได้เปิดตัวเท่าไหร่ครับ แต่ว่าการที่มารอบนี้ก็น่าจะจัดเต็มไม่เบาครับ กับการที่มาพร้อมกับกล้องหลังทั้งหมด 4 ตัวครับ Quad Camera ตัว main หลักก็เลนส์ปกติเลยครับ 48 ล้านพิกเซล รูรับแสงอยู่ที่ f 1.8 บวกมากับเลนส์ Ultra Wide 8 ล้านพิกเซล macro 2 ล้านพิกเซล แล้วก็ Depth Sensor อีก 2 ล้านพิกเซล การถ่ายวิดีโอตัวนี้สามารถถ่าย 4K 30 frame rate ได้นะครับ ส่วนกล้องหน้าตัวนี้จัดเต็มมากกับกล้องหน้า Dual Pixel ครับ ก็คือ 2 ตัว ตัว main หลักเนี่ย 32 ล้านพิกเซล และยังบวกมากับเลนส์ Ultra Wide เลนส์มุมกว้างด้วยนะ 8 ล้านพิกเซลครับ แน่นอนว่าเหมาะสำหรับคุณสาวๆมาก ที่ชอบการถ่ายแบบ โอ้โห ถ่ายเยอะๆ ถ่ายได้หลายๆคนแล้วก็เลนส์มันกว้างมากขึ้น มันทำให้เก็บภาพได้เยอะมากขึ้น และก็กว้างมากขึ้นด้วยครับ ถือว่ามีลูกเล่นที่ถือว่าจัดเต็มมาก คือเน้นหลักๆ vivo ตัวนี้ก็น่าจะเน้นในเรื่องของกล้องนั่นแหละครับ ส่วนมาดูในเรื่องของแบตเตอรี่ตัวนี้ก็จัดเต็มกับแบตขนาดอยู่ที่ 4,500 มิลลิแอมป์ครับ พร้อม fast charge 33 วัตต์ครับ 54%ภายในเวลา 30 นาทีเท่านั้น เป็นแบบ vivo Flash Charge เวอร์ชัน2.0 นะครับ นี่คือสเปคทั้งหมด สเปคคร่าวๆของตัว vivo V19 ครับ ตัวนี้เนี่ยยังไม่ได้เข้าไทยอย่างเป็นทางการนะครับ แต่เตรียมที่จะเปิดตัวในไทยแล้วนะครับ ถ้าใครอยากจะดูว่า เฮ้ย มันมีรุ่นอื่นไหมที่ยังเปิดตัวในไทยที่กำลังจะมาในไทยก็สามารถกดที่ปุ่ม i ด้านบนจะเป็นคลิป 10 มือถือที่ผ่านกสทช และเตรียมที่จะเปิดตัวในไทย เพราะว่ามันมีหลากหลายรุ่นมาก ใครที่กำลังเก็บตังค์รออยากจะซื้อมือถือที่กำลังจะเปิดตัวในไทยก็เข้าไปดูได้ที่คลิปนั้นได้ครับ ส่วนคลิปนี้ vivo V19 เนี่ยตัวนี้จัดเต็มมาก เพราะว่า CPU ก็ถือว่าจัดจ้านกล้องก็ถือว่า โอ้โห อันนี้คือแบบของเด่นของเขาอยู่แล้วครับ เรื่องแบตเรื่องการชาร์จเร็วก็ให้มาดีอยู่พอสมควรนะครับ แล้วก็ในเรื่องของสีที่มีเลือกครับ ตัวนี้จะมีสีเราเลือกอยู่ 2 สีนะครับ ก็คือสี Sleek Silver นะครับ จะเป็นสีออกแนวแบบเงินๆหน่อยนะครับ แล้วก็จะมี Green Black นะครับ ก็จะเป็นสีออกแนวดำๆด้านๆนะครับ แต่ที่จริงวัสดุไม่ได้ด้านนะครับ ถือว่าน่าสนใจมาก ตัวนี้ก็เป็นการดีไซน์ที่ถือว่าสวยนะครับ รูปลักษณ์ลักษณะที่ให้มาก็ภาพที่เห็นเนี่ยก็ถือว่าสวยมาก เดี๋ยวเรามารอเครื่องจริง แล้วก็มาดูกันว่ามันจะน่าสนใจแค่ไหนนะครับ ทีนี้ในเรื่องของราคาครับ ตัวนี้เปิดตัวมาในงบประมาณ 10,000 เป๊ะๆนะครับ ตัวนี้ยังไม่แน่ใจว่าจะมีแยกย่อยมาเป็นกี่รุ่นบ้าง ก็ต้องมารอลุ้นกันก่อน ก็คือตัวนี้เนี่ยแน่นอนว่าแรม8 กิกรอม 128 เนี่ยจะเป็นตัวงบประมาณ 10,000 เป๊ะๆเลยครับ ยังไงก็ต้องมารอลุ้นว่าเข้าไทยเนี่ยจะอยู่ที่งบประมาณไหนนะครับ มีการปรับเพิ่มลดลงหรือยังไงนะครับ แต่นี่คือเวอร์ชัน global นะครับ โอเคครับ และนี่คือทั้งหมดของสิ่งที่ควรรู้ก่อนซื้อ vivo V19 นะครับ คิดเห็นยังไงเกี่ยวกับคลิปวิดีโอนี้สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ใต้คลิปนี้ครับ หากใครชอบฝากกดไลค์กด Subscribe และที่สำคัญเลยครับ อย่าลืมกดลูกกระดิ่งติ๊งๆเพื่อได้รับการแจ้งเตือนเวลาผมอัพคลิปใหม่ๆกันด้วย เอาเป็นว่าแล้วเจอกันในคลิปวิดีโอหน้าครับ See you again ทุกคนครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันจ้า